กราบสวัสดีครับผม วันนี้ผมอัพโลโมดิฟายนะครับผม วันนี้เป็นคลิปแรกที่ <laughs> ถ่ายหน้าตัวเองนะครับผม เพราะแบบ ก็อยากถ่ายคลิปแบบง่ายๆบ้างนะครับผม โอเค หน้าก็ ลาวๆอย่างนี้นะครับผมหน้าผม <laughs> อันนี้ครับผม วันนี้ แบบว่าไม่ใช่แบบว่า คลิปที่ผมเคยลงไปเป็นคลิปที่ผมอะไรวะทำสีสปริงโชคที่ผมบอกว่าจะพาสอนวิธีถอดโชคนะครับผม และแบบว่าคนดูคลิปนั้นก็ เกือบเกือบหมื่นวิวได้มั้ง ล่าสุดผมไปดูตอนนั้นเท่าไหร่ว่าน่าจะ 8,000 วิว ตอนนี้ไม่รู้จะถึงหมื่นยังก็ขอบคุณมากที่ดูครับ แล้วก็มีคนถามมาว่าถอดยังไงพี่อะไรยังไงนะผมถอดยังไง บอกวิธีถอดหน่อย สอนอย่างละเอียดหน่อย โอเคได้ เดี๋ยวผมจะมาสอนคลิปนี้เลยนี่ วันนี้ผมมีโช้คเดิมเวฟ110i นะผมตรงหัวฉีดนะผมนี่เลย นี่ครับ โช้คเดิม โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนถอดนะผมถอดการถอดสปริงโช้คไม่ยากผม ง่ายๆเลยแบบทำเองได้ไม่ต้องมีที่ดันที่อะไรครับผม จะใส่ตัวโหลดก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันครับผมวิธีเดียวกันครับผม แต่ว่าผมแค่ไม่มีตัวโหลดมาทดลองดู แต่ว่าอยากใส่ตัวโหลดทำตามผมได้เลยครับผมนี่ครับมา ก่อนอื่นเลยครับผม เราจะมีโช้คนี้ใช่ไหมครับผมโช้ค ดูเลยโช้ค เราจะเห็นมันจะมีน็อตตรงนี้นะผมเนี่ยมันจะมีน็อตอยู่ข้างในเนี่ยครับผมโอเค นี่น็อตอยู่นี่ น็อตนี้ถ้าเป็นโช้ค110i พวก125ประมาณอะไรผมจะเป็นถ้าเป็นโช้คตัวนี้ครับผม ตัวที่มีฐานรองอ่ะส่วนมากจะเป็นเบอร์17นะผมเป็นประแจเบอร์17อยู่ข้างในนะผมนี่ครับอยู่ข้างใน อย่างแรกคือเราต้องทำงี้ครับผม เอาหัวตรงนี้กดไปที่พื้นนะผม ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์นะแล้วเราเอาหัวนี้กดไปที่พื้นครับผม กดไปที่พื้นปุ๊บ แล้วก็ให้บ่าตรงนี้นะผมบ่าเนี่ย ไปเกยกับหัวน็อต โอเคไหมเข้าใจไหมครับผม ไปเกยกับหัวน็อตนะครับผม แล้วเราก็จะสามารถขันออกได้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูครับผมนะผมจะกดเลยนะนี่ กดเลย กดไปที่พื้นนะครับผมกด ปั๊บให้มันล็อกอย่างนี้ครับ นี่ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยโอเคเนี่ย กดไปงี้แล้วมันจะมีประแจเบอร์10น่าจะเบอร์17นะครับผมเท่าที่ผมจำได้ ผมก็เคยถอดอยู่ เป็นเบอร์17จริงๆด้วยครับผมอย่างนี้เราก็จับไว้หนึ่งตัวครับผม แล้วก็เราก็ ใช้นะผมเป็นแบบประแจ แบบประแจปากตายประแจอะไรก็ได้ผมยาวๆครับผมเอามาใส่นี้แล้วก็หมุนนอนนะผมนี่ครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวผมใช้เป็นหกเหลี่ยมนะผมหกเหลี่ยมเก่าๆนี่ครับผมนี่ใส่เข้าไปแล้วเราก็หมุนสวนกันเลยครับผม หมุนสวนแบบหมุนออกนะครับผม หมุนออกไปเลย หมุนออกมันออกปะเนี่ย ระวังนะผมหมุนดีๆระวังมันจะเด้งใส่หน้านะผมเพราะว่าถ้าหลุดแล้วมันชอบเด้งนะผม เดี๋ยวเอาทำไมไม่ออกเนี่ย อ๋อเนี่ยครับผมเนี่ยถ้ามันตกมันจะไม่ออกนะผมเนี่ยมันตกใช่ไหมเราต้อง กดใหม่ครับผมกดใหม่กดให้มันอยู่นะผม ผมขอเวลากดสักครู่นะครับ <laughs> กดได้แล้วมานี่เหมือนเดิมเลย ปึ๊บนี่ เราใส่ไว้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เบอร์17เราใส่ไปแล้วปึ๊บ เราก็ หมุนออกเลย อันนี้มันหลุดแล้วนะครับผมเลยเอามือหมุนได้นะครับผมนี่ครับ หลุดออกมาแล้วนี่ปึ๊บ ง่ายๆนะหลุดมาแล้วอันนี้ถ้าเราดันออกไปมันก็จะออกมาเลยผมจะดันให้ดูมันเด้งนะผมต้องลองไว้ นี่ได้แล้วเรียบร้อยครับผมนี่เลย ชิ้นส่วนของมันนี่ครับ1ชิ้น2ชิ้นนะครับมา นั่งก่อน เด้งออกมาแล้วเราก็ถอดสปริงได้เลยนี่ครับผมถอดได้เลยครับง่ายๆครับผมนี่ เราสามารถเอาสปริงไปทำสีไปทำอะไรตามใจชอบได้เลยครับผมแบบ ได้เลยแล้วแต่เราครับผมนี่ถอดไม่ยากครับผมนี่ ถอดมาแล้ว แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดตามใจเราครับผม หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะผมก็ ศึกษามานิดหน่อยไม่ได้ศึกษาก็ลองทำดูนะผมก็ได้ออกมานะผม ในกล้องผม ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นผมมองอะไรแต่จริงๆผมชอบมองหน้าตัวเองในกล้องนะครับผมถ้ามองกล้องจะมองตรงนี้นะผม ถ้ามองกล้องมองท่านผู้ชมจะมองกล้องนะผมแต่ว่า ถ้าแบบว่าเห็นตาผมมองอะไรเงี้ยคือผมมองหน้าตัวเองนะผมโอเคนี่ครับผมเห็นไหมท่านผู้ชม สปริง แล้วก็ ตัวดีดนะผมตัวดีดโชคไม่ใช่เรียกตัวอะไรวะตัวฐานรองครับผมไม่ใช่โชคมันหลุดนะผมแล้วก็ตัวนี้ครับผมนี่ หูโชคเดิมนะ ถอดมาแล้ว ก็ทำตามใจชอบแล้วผมแล้วก็ มีคนถาม ถ้าจะใส่หูโหลดนะผมอย่างแรกคือเรามีโชคแล้วเราต้องมีหูโหลดนะครับผม หูโหลดเราก็แค่เหมือนเดิมครับผม สมมติถอดไปแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมถอดไปแล้วท่านผู้ชมถอดได้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ปรับกล้องก่อน โอเค ท่านผู้ชมถอดไปแล้ว ถอดแล้วถอดอย่างผมดูคลิปผมแล้วถอดไปแล้วนะผมโอเคมาต่อไปผมจะมาบอกวิธีการใส่ก็เหมือนถอดครับใส่ง่ายเหมือนกันนี่ครับผมเราก็ประกอบเหมือนเดิมเอาทุกอย่างมาใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็เอาสปริง เราต้องเอาด้านที่ขดเยอะนะผมนี่ด้านที่ขดเยอะเอาขึ้นนะครับผม เอาขึ้นเข้าไปดันเข้าไปเหมือนเดิมปึ๊บ เดี๋ยวก่อนดัน <laughs> ผมมีวิธีเช็คโชคว่าโชคท่านเสียไหม โชคท่านเสียหรือเปล่าผมมีวิธีเช็คแบบง่ายๆนะผม แต่ว่า ยังไงวะ เดี๋ยววิธีเช็คโชคนะผมแบบว่า ท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยโชคเสียหรือเปล่าแบบว่าขับไปมันไม่ค่อยจะซับเลยอะผมมีวิธีเช็คโชคนะผมง่ายๆเลยก็คือแบบว่าเราถอดสปริงออกมาแล้วใช่ไหมครับเป็นทุกโชคครับโชคอื่นโชคก๊อปโชค YS อะไรเราสามารถถอดสปริงมาเช็คดูได้อะถ้าโชคที่แบบว่า ยังใช้งานได้แบบเหมือนออกมาจากศูนย์เลยครับผมมันก็จะแบบว่าเรากดไปนะผมปึ๊บ มันจะมีแรงดันน้ำมันนะครับผมแล้วมันจะทำให้มันออกมาคืนได้นะผมมันก็จะออกมา นะผมแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนจะเรียบร้อยไปแล้วนะผม มันก็ไม่มีแรงดันที่ดันออกมาครับผม อันนี้มันอาจจะ เก่าแต่ว่า คงไม่ <laughs> มีอะไรซับแล้วครับผมผมเอามาถ่ายดูครับผมแต่ว่าถ้าเป็นโชคที่ใช้งานได้ดีมันจะกดปุ๊บมันจะเด้งกลับมามันจะฟื้บกลับมาเลย โดยที่เราไม่ต้องดึงออกโอเคไหมครับมากดปุ๊บมันเด้งออกมาเลยปึ๊บแต่ว่าอันนี้มันเสียแล้วแน่นอนมาใส่สอนใส่ต่อดีกว่า สปริง แล้วก็โชคนะครับผมใส่เข้าไปเลย ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปนะ สุดแล้วนะครับสุดแล้วทำไงตัวนี้ทำไงเหมือนเดิมครับผม ฐานรองใส่ไป กดครับผมกดให้ น็อตเบอร์17ตัวนี้ครับผมเลยเกยขึ้นมาบนฐานนะครับผมเราจะได้ขันล็อกนะครับผมผมจะทำให้ดูเลย อันไม่ทำให้ดูนะผมอาจจะไม่ได้กดให้ดูแต่ว่าผมจะกดเหมือนที่บอกแล้วผม ปึ๊บเอากดไม่ได้อีก การใส่เป็นการใส่อะไรที่ไม่ยากเลยผมถ้าเราเข้าใจแนวทางของมันนะครับผม แต่ว่ามันเนิร์ดๆนะ โชคมันถ้าโชคเสียมันจะใส่ยากหน่อยนะครับท่านผู้ชม ว่าถ้าโชคเสียแล้วมันก็แบบว่ายังไงอ่ะ มันจะไม่สมดุลนะครับผม โชคเสียแล้วมันแบบว่า มันจะใส่ยากหน่อย มา เรากดให้ดูครับผม ไม่ได้กดให้ดูครับผมกดแล้วจะเอาให้ดูนะผมท่านผู้ชม เราต้องกดให้มันตรงนะครับแต่ว่าทำไมมันไม่ตรงฮะ แต่ว่าใส่ยากหน่อยนะครับท่านผู้ชม ของผมนะใส่ยากผมปกติมันใส่ไม่ยากเลย โชคมันชอบ โชคมันเสียแล้วครับท่านผู้ชมมันเลยแบบว่าพอกดไปปุ๊บ มันจะไม่มีจุดโยกเข้ามานะผมได้แล้วนี่ โอ้โหกว่าจะได้นะครับท่านผู้ชมนี่ ดันมาแล้วนะครับผมนี่ดันให้มันออกมาอย่างนี้แล้วก็เทิร์นงี้เราก็จัดการ ล็อก เบอร์17นะครับนี่หายนี่เบอร์17ล็อกเข้าไปปั๊บเราก็จัดการหมุน ตัวนี้เข้าแล้วผมนี่ครับเกลียวมันถ้าเป็นตัวโหลดท่านก็เอาตัวโหลดมาใส่เลยท่านผู้ชมนะครับเอาตัวโหลดมาหมุนใส่ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยเหมือนกันเสร็จเหมือนกันนะครับผม step ง่ายเลยใส่ตัวโหลด ไม่ยากเลยเพียงแค่คุณดูนะผมแล้วก็นำไปใช้ตามแค่นั้นเองแนวทางง่ายๆครับผมสำหรับคนที่อยากหัดทำรถเอง โอ้มันไม่เป็นเรื่องยากเลยผมการทำรถเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำเก่งไม่ได้ทำเป็นอะไรมากครับผมก็แค่ศึกษาด้วยตัวเองดูบ้างอะไรบ้างนะผม เราจะได้เป็นนะผมอันนี้ตกอีกแล้วถ้ามันตกเราต้องทำเหมือนเดิมครับผม ตกเราก็ต้องกดนะครับผม ตกแล้วต้องปลดนะครับท่านผู้ชม โอ้ผมนี่ลุกไปลุกมาจนเหนื่อยแล้วผมเนี่ยผมยิ่งอ้วนๆอยู่เลยเนี่ย เอาเบอร์17ใส่เข้าไปแล้วก็ เอาของสอดใส่เข้าไปนะผมเบอร์17ใส่ ของสอดใส่แล้วก็หมุนนะครับผม มันจะหลุดอย่างเดียวเลยโช้คเนี่ย แล้วก็หมุนนะครับผมหมุนเข้าไปเลย เนี่ยผมเข้าอย่างนี้แล้วก็หมุนเข้าไปเลย ปั๊บง่ายๆครับผมการใส่ถ้าเป็นหูโหลดก็หมุนเข้าเหมือนกันนะผม หมุนให้มันแน่นนะผมให้มันแน่น แน่นที่สุดก็จะแน่นได้ <coughs> มาแน่นแล้วก็เอาออกเลยครับผมเบอร์7ก็ดึงออกปั๊บ นี่มันก็จะดีดเข้าทรงปกติ เรียบร้อย สมมติถอดออกทำสีเสร็จมาแล้วก็ใส่เหมือนเดิมครับผม เรียบร้อยครับผมใช้งานได้ปกติครับผมโช้ค แต่ว่าโช้คนี้น่าจะเสียแล้วโอเคนี่ครับผม เหมือนกันครับผมหลักการถอดสปริงโช้คนะผมทั้งโช้คแต่งนะผมหรือว่าโช้คอะไรที่แบบว่า เป็นมีตัวอย่างนี้นะผมแบบว่าเช่นแบบ YS ก๊อป พวก โชว่าพวกเนี่ยผมโช้คเดิมนะผมโช้คเดิมทุกอันนะผมเหมือนกันหมดนะผมสำหรับ ของเวฟนะผมของ Honda เวฟนะพวกสี่จังหวะอะไรเงี้ย ใช้วิธีเดียวกัน แปลว่า ก็แค่กดแล้วก็เอาเบอร์17ขัน แล้วก็เอาเบอร์17จับไว้นะครับผมแล้วก็เอาตัวอะไรไม่รู้ใส่อะไรก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยใส่ไปข้างในแล้วก็ล็อกแล้วก็หมุนออก การใส่ก็เหมือนการถอดนะครับผมแค่กลับกันแค่นั้นเองนะครับผมโอเค วันนี้ก็ มาสอนแล้วครับผมสำหรับบางคนที่แบบว่ายังทำไม่เป็นนะผมมันก็ คงจะมีคนที่แบบว่าคงพูดว่าเฮ้ยทำเป็นแล้วไม่ต้องลงหรอกมาลงทำไมเรื่องแค่นี้แต่ว่าสำหรับบางคนนะผมก็ใส่ใจเข้ากันนะครับเพราะว่าผู้ติดตามผมไม่ได้เยอะนะผมก็แบบว่าคนที่ติดตามผมใส่ใจผมแล้วก็มีอยู่ <laughs> นะครับผมคนที่คอยให้กำลังใจผมนะผมสำหรับการทำช่องของผมนะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะผมคนที่รับชมนะผม <laughs> ใครได้ความรู้จากการถอดโช้คไปนะผมเอาไปสามารถต่อยอดได้นะผมไปหลอกเพื่อนเพื่อนเราไม่รู้ใช่ไหมเราก็ไปหลอกเพื่อนนะผมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูใส่ให้คิดค่าแรงนิดหน่อยค่าขนมอะไรอย่างนี้โอเค ครับผมถ้าเพื่อนๆชอบนะผมก็อย่าลืม กดไลค์นะผมกด subscribe ให้ผมด้วยนะผมอัมโลโมดิฟายวันนี้ก็มาสอนถอดสปริงโช้คนะผมใส่หูลวดอะไรเงี้ยเหมือนกันหมดเลย ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับที่รับชมรับฟังจนจบครับผม